เดียวกันคุย
หน้าบ้านไม่เจอใครให้กลับมารวมหน้าบ้านนะ
ทุบกระจกให้หมดได้ไหมทุบกระจกให้หมดนะ
ขึ้นเขาว่ากระจายช่วยกันประตูรอนะ
ฮัลโหลตรงปั๊มอะตรงปั๊มอะมาแต่งอะ
ไอแปดไอแปดไอแปด
เอ้ยในปั๊มในปั๊ม ไปตรงสะพานแล้วอะไปตรงสะพานแล้วอะ กลับ
ไอ้มาแต่งน้ำเงินมาแต่งน้ำเงินมาแต่งม่วงเห็นปะ
ออกมากลับบ้านมา
เฮ้ยเหมือนกูจะโดนลุม
เพื่อนจะ
บ้านกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้าน
รถสีฟ้าของมันนะพี่ อาร์ แปด แล้วที่สปีด
กลับมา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 ให้หมดเลยกลับมาบ้านก่อนพอพอปล่อยไล่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
กลับมาบ้านนี่มึงกลับ กูขอคนนึงเปิดประตูได้ป่ะคนที่เฝ้าศพอ่ะ
ผมเหมือนกูจะโดนลุมเปล่าวะ
แล้วค่อยแล้วพอถ้าเกิดขับมาหน้าบ้านเราเราค่อยไล่มันเว้ย
โอ้ยเหมือนกูจะโดนลุม
กูขอไม่รู้แบบนี้นะ
ไอ้พี่ทางไปปั๊มกูโดนลุมมันมันนัวหน่อยดิมันนัวหน่อยดิ
ไปนัวหน่อยไปนัวหน่อย
มันนัวหน่อยดิ
ฟังดีฟังดี
โดนลุมโดนลุมตรงทางไปปั๊มเนี่ยทางไปปั๊มเนี่ย
แค่ตรงสะพานนะอย่าเลยสะพาน
แค่ดำกูทำไมอ่ะเฮ้ย
อย่าเลยสะพานอย่าเลยสะพานอย่าเลยสะพาน
โอ้โหเหี้ยคอมกูก็กระตุก
ฝั่งปั๊มตัวปั๊มตัวโดน
ปั๊มรถมาหน่อย
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยเพื่อนปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
มาขึ้นมาเลยสะพานขึ้นมาเลยสะพานขึ้นมา
คนมันนั่นอ่ะ
แตงเทามามาแตงเทามานะมาแตงเทาอ่ะ
โค้งแล้วโค้งขึ้นไปตรงโค้งขึ้นไปตรงโค้ง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปั๊มมันหน่อยสีฟ้ามันสีฟ้ามันไม่ฟังกูเอาสีเอาคันสีฟ้าออดี้ไม่ออดี้ไม่สีฟ้า
เขายิงฟรีนะบนเขายิงฟรีได้นะ
เออฟังฟังกูฟังกูฟังกู เอาออดี้สีฟ้าเพื่อนกลางไฟคือออดี้สีฟ้าฟังกูคนเดียว
ปั๊มในปั๊มในปั๊ม
ใครขับไปกี่วันอ่ะอันนี้รถกูมาแตงกู
ไหนวะ
หลังปั๊ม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 
จับได้ปะ
เนี่ยโรโบ
จับหน่อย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 จับขาหน่อย
รอบๆด้วยนะเว้ยดูปืนที่มันยิงฟรีด้วยนะถ้ามันปืนอยู่ยิงฟรีอยู่บนเขาอะไรมันไปช่วยปวดเลย
มาเล่นปั๊มกันให้หมดไม่ได้เหรอวะใกล้ๆกัน
บอลนะออดี้ฟ้าพี่บอลนะ มาไม่ได้แล้ว
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว เขาไฟกันอยู่ปั๊ม
เร็วเร็วเร็ว
ดูโดน
รถไอ้บอลบ้างเลย
แค่ดำแค่ดำ
เอาเพื่อนไอ้เหี้ย
มารับหน่อยแค่ดำ
ขอรับรถให้กูหน่อย
มีสโนสามเป็นแล้ว
อย่านัวอย่านัวอย่านัวเพื่อนอย่านัวอย่านัว
มันเรียกรวมรถฟ้านะมันเรียกรวมรถฟ้านะเพื่อน
ช่วยแก้ปืนบนเขาหน่อย
ตก หนึ่งคนมันตกคนหนึ่งคนตกใต้สะพาน
แตกนะโนบอลแตกนะโนบอลแตก
นาโนมันมือ
เซนห้าลงเซนห้า
ห้าลงเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า
ไหนอ่ะเส้นห้าลงตรงไหน
ไหนลงไหน
ตรงตรงมันล่นอ่ะตรงมันล่นน้อง
ตรงไหนอ่ะ
อ้อนหาดี
โอ้ยเฮียชนกันมั่ว
จับจับไหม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 
มันแต่ว่าแบบไหนเพื่อน
เนี่ยไออาร์แปดลงแล้วเนี่ยอาร์แปดลงแล้ว
บนเขาเยอะนะ
ๆได้ปะเนี่ย
มั่วเหี้ยเหรอ
ได้ไหมบอกดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไ
ฟังกูออกออกมาเส้นค่ายทหารออกมาเส้นค่ายทหารเลยเส้นไอ้
เพื่อนขึ้นหน่อย
ที่มันตกตก พอขาวตกนะพอขาวตกนะพอขาวตกพอขาวตก
ไอ้มึงมึงมึงมาแต่งมึงมาแต่งขอบขอบเหลืองได้ป่ะปืนใหม่ปืนใหม่ปืนใหม่มาแต่งมาแต่งมาแต่งเหลือง พี่แอ๊กไล่หน่อยดิพี่แอ๊กไล่ทางเลย
ใช่มาเมนเมนมาถนนเมนมาถนนเมนได้แล้วเพื่อน
นาโนเม็ดนึงเอาเจ็ด
เมนมาถนนเมนเลยถนนถนนฝั่งซ้ายอ่ะริมทะเลอ่ะ
เพื่อนเราล่วงปะน่ะ
บอกนะใครล่วงบอกนะ
ต้องพูดหน่อย
มาแต่งก่อนดิมาแต่งปืนใหม่ละ
มึงออกมาเส้นค่ายทหารดีออกมาเส้นค่ายทหารเลยในปั๊มออกออกเพื่อน
ไฮเวย์อ่ะ
ว่าไง
เอ้ยมาถนนมาถนนไม่ต้องอยู่ปั๊มแล้วออกมาดิ
เส้นหลักอ่ะ
ไฟตรงถนนโหลดไหมมาไฟมาไฟตรงโหลดไหม
พังรถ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 พัง
มาแต่งมันเนี่ยมาแต่งมันสีเทา
สะพานใต้สะพานใต้สะพาน
เฮ้ย
มันสูนะ
สะพานไอ้ค่ายทหารอ่ะ
เลยใต้สะพานเลย
รับเพื่อนหน่อยดิรับเพื่อนหน่อยซ่อมได้ป่ะพี่
คันหนึ่งขอคันหนึ่ง
ซุนเหรอ
บอกนะ
หนีมารับพี่คนนึงดิ
ตัวหน่อยมารับตัวหน่อยเพื่อน
ใต้สะพานเลยใต้สะพานเลยมารับคนนึงดิ
พี่โจพี่โจขึ้นแล้ว
เออได้แล้วได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เล่นเล่นหาหาหาจับตัวนี้หาจับตัวนี้จับตัว
บนนาโนแดงแล้วบาบนนาโนแดงแล้วรถสีฟ้านาโนแดงแล้ว
บอกเอาคันฟ้าเนี่ยทำไมไม่ปั๊มคันฟ้ากันวะไอ้เหี้ยคันเดียวเอง
ไม่นาโนจะแตกแล้วนาโนแดงแล้ว
สั่งปั๊มคันฟ้าก็ปั๊มดิไอ้เหี้ยมึงจะไปกระจับคันอื่นทำไมอ่ะเพื่อน
มาเอาคันฟ้ามาเนี่ยคันฟ้า
ฟ้าเนี่ยเล่นง่ายๆเพื่อน
นาโนอ่ะ
โอ้พี่ลงตกน้ำอ่ะ
เล่นถนนไว้ไม่ต้องตามไม่ต้องตามกลับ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 ถนนเพื่อนกลับถนนฟังกูกลับถนนกลับถนนกลับถนนดำ คันอื่นอ่ะกลับคันอื่น
ไปถนนขึ้นไปถนนอย่ามาเล่นใต้สะพานขึ้นไปถนนขึ้นถนนขึ้นถนนมา ขึ้นถนนมา
คันคันไหนศูนย์พูดหน่อยดิคันไหนศูนย์พูดอีกดิ มึงวัดคันไหนศูนย์พูดหน่อย
ไอ้ตกริมน้ำตกหนึ่งนะริมน้ำตกหนึ่งเพื่อน
กลับมาตรงสามแยกกันมาดิ
ริมริมน้ำริมน้ำสะพานเลยสะพานสะพานสะพานหาดทรายอ่ะ
ตกหนึ่งตกหนึ่งมันตกอยู่มันตกอยู่
ผมให้เซ็นซ้ำนะให้เซ็นซ้ำนะ
เซ็นซ้ำเซ็นซ้ำเซ็นบอกที่เพื่อนหน่อยให้เพื่อนไปโคบให้เพื่อนไปโคบลากไปเลยลากไป
อันนี้ประมูลปะไฟฟ้าประมูลปะ
แอ่งตรงสาพี่แอ่งเข้ามา
คันสีขาวอะ
เห็นป่ะทางขวาเลยตรง
เดี๋ยวกูพัง
ข้างๆสะพานอ่ะจะมีแอ่ง
แล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เออนั่นแหละตรงนั้นอ่ะ
โอ้เลยแล้วกันคันเนี้ย
ไม่ตายเซ็น
เอ้ยจะไอ้รถคันแดงมานะ
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีกปั๊มถั่วปั๊มถั่วหน้าปั๊มถั่วหน้าปั๊มถั่วเลยเพื่อนล่วง
ตายตายตายห่อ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 
ห่อเซ็น
ไอ้มันอุ้มไม่ได้
ออกไปซ่อมนะออกไปซ่อมนะ
มึงขบเพื่อนมึงขบเพื่อน
ไม่ได้ตกมันอุ้มไม่ได้
ไม่ฟังกูมาปั๊มถั่วมาปั๊มถั่วมาปั๊มถั่วเพื่อนมาปั๊มถั่วตอนนี้ตอนนี้มาปั๊มถั่วมาปั๊มถั่วมีมีตกมีตกมีตก ไม่ไม่ไม่ได้ตรงปั๊มนะตรงตรงเส้นหลักแต่ฝั่งปั๊มถั่วฝั่งปั๊มถั่วเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยออดี้ใครมึงไปเอาไอ้นี่หน่อยดิเฟอร์แดงอ่ะ
ลงลงซ้ำหน่อยนะว่าคนนึงคนนึงพี่ขอคนนึงพี่ขอคนนึง
ใต้สะพานใครอ่ะรีบขึ้นรถดิ
ขอคนนึงพี่ขอคนนึงเออคนเดียวคนเดียว
ไหนอ่ะนี่ทำดิ
นะกูได้อีกหนึ่งเข้าบ้านนะ
ฟังมาแตงร่วงมาแตงร่วง
สามแยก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 
ไล่ไล่
ตอนนี้อยู่ไหน
E P P
ยิงยิงกดยิงกดมันดิยิงกดมันดิยิงกดมันดินาโนแตกละนาโนแตกละ
เห็นไหมกลางถนนนั่นล่วงแล้วเพื่อน
อี เอ็ม พี มันวางเนี่ย
อี พี นะเอ้ย อี พี นะ
เจเจมาแต่ง
เฮ้ยมันล่วงสองล่วงสองมันล่วงสอง
ผมผมผมเอาศพเข้าบ้าน
แต่งเหลืองมาแต่งเหลือง
กลับกลับขึ้นกลับขึ้นมากลับขึ้นมาน้องใครซ้ำอยู่ตรงตรงซ้ายอ่ะกลับขึ้นมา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 เซนห้าลงนี้เซนห้าลง เอ็ม พี ฟังกูฟังกูเซนห้าลง เอ็ม พี ลงลง เอ็ม พี เลยลง เอ็ม พี เลยลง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 ก่อนลงก่อนเพื่อนมาลงมาลง
เฮ้ยเบิร์นมาดิเบิร์นมาดิเบิร์นมาดิ
เบิร์นมันเบิร์นมันเบิร์นมันแล้วเซนห้าลงเบิร์นมันแล้วเซนห้าลง
โอ้ยเหี้ย
ชิวๆเล่นชิวๆมึงอย่ามึนดิ
ส่งมาด้วยนะดึงส่งมาด้วยดึงส่งมาด้วย
ศพมาดึงศพมาดึงศพมา
มาเพื่อนดึงศพ
ตายพี่ตาย
ไอ้เหี้ยกูล็อกรถไว้ ว่าเดี๋ยวกูขึ้นรถก่อนนะเหี้ยกูโดน อี พี เพื่อนไม่บอกกูเลย
แล้ว
มาถือศพมาถือศพ
ไม่ตกตกลงแล้ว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 
เฮ้ยมันลงมันลงมันลงมันสั่งเพื่อนลง
มันลงมันลงอีกมันลงอีก
ลงเยอะลงเยอะนะ
พี่หมูต้องลงพร้อม
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ได้ได้ได้
เยอะมันลงเยอะเบิร์นเบิร์นเบิร์นนี้มึงเบิร์นมาดิสั่งเบิร์นมาดิสั่งลง
เบิร์นให้กูหน่อย
สองลง
โอ้ยเฮ้ยกูตกไอ้เหี้ย
ลงเยอะแล้วเนี่ย
โอ้กูฟรีเลยไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลย สวยสวยสวย
นี่ถือศพด้วย
สวยดิ สวยดิรู้กันรู้กัน รู้กันรู้กัน รู้กันรู้กัน
หลังเข้า
สวย
หวยอะไรสัตว์หวยอะไร
ดึงศพไปไปชุบดึงศพไปไปชุบสวย
มันมาหลังบ้านมันมาหลังบ้าน
คุย
คุยอะไรสัตว์
เป็นคุยอะไรยะบ้าเป็นคุยอะไรยะบ้า
เป็นอะไรเป็นอะไรปัญญาอ่อน
เป็นคุยอะไรมึงอะเป็นคุยอะไรยะควายเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรมึงอะบ้าคุยอะไรแกมึงก็กากไอ้ควาย
หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแกมึงอะเนี่ยพอมึงโง่อย่างงี้ด้วยไอ้เหี้ยควาย
โง่ไปควายสัตว์ไอ้เหี้ยควาย
ชุบเจียวดิชุบเจียวดิชุบเพื่อน
แล้วพี่ลงมา
ดึงศพดึงศพโอ้
ศพมาศพมาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เอาตัวมาเอาตัวมา
ลั่นลั่นต่อน้อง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 ลั่นต่อเลยน้อง
เป็นเชี่ยอะไรมึงเป็นครัวละฮัลโหลกูโดนซ้ำหลังบ้านตรงอีพีกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยกูช่วยไม่เซ็นอยู่
โอ้ไปควาย
เป็นไงบ้างได้กี่ศพได้กี่ศพตีตี
ได้สาม
ถือก็เป็นปืนหน่อย
พี่นึกว่าปากนี้
ควายอะไรเหี้ยแก่ควายอะไร
ได้สาม
ไอ้เหี้ยแกงกากไอ้เหี้ยแกงโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกจัด
ทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อนสวย
มึงเอาตัวขี้ข้าเลย
ชนะแล้วไอ้สัตว์โคตรชิวไอ้เหี้ย
ถือไปถือไป
ทำคุย
ก็จิวกูไม่ทำเหี้ยเลย
ทำคุยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์เด็กเหี้ยไอ้น้อง
นี่มีศพนึงน้อง
ได้เราศพเดียวมันได้เราศพเดียว
เพื่อนลดหน่อยลดหน่อย
เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เพื่อนเปลี่ยนไม่ได้
กลับมา
เพื่อนอีกนิดโฟหาเพื่อนหน่อย
ไปเลย
กลับมาหน่อย
ใครได้ศพ
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
มาเปลี่ยนมาได้มาเปลี่ยนมาได้มาเปลี่ยนมาได้มาเปลี่ยนมามาเปลี่ยนมา
อย่าทิ้งศพอย่าทิ้งศพ
เปลี่ยนไม่ได้นะ
อย่าทิ้งศพนะ
อย่าทิ้งศพอย่าทิ้งเออเดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้เดี๋ยวพี่พาไปอีก
วางพี่
มาจุบอ
ปืนมายิงถือปืนมายิงถือปืนยิง
ทำคุยอะไร
หลังมาหน่อย
ทำควายทำควายขวาเหี้ยกะ
ศพวิ่งมาอีกแล้วศพมาศพมา
ถือถือศพมาหน่อย
สวยสวยสวย
ฮะมันใจคุยเลยมันใจคุยเลยฮะ
ดึงศพกลับไปดึงศพกลับไป
ไปฝั่งสะพานไปฝั่งไปฝั่งสะพานกันหน่อย
มาล้นมาเพื่อนล้นมา
มาเล่นวงนี้พี่โฟพี่โฟเล่นแค่วงกลางพอเล่นแค่วงกลางช่วยเพื่อนยิง
เกี่ยวไอ้ควาย
เล่นวงกลาง
เลี้ยงกลางไฟปืนเราเลี้ยงกลางไฟอย่างเดียวปืนเราเลี้ยงกลางไฟอย่างเดียวปืนเราเลี้ยงกลางไฟอย่างเดียวเพื่อน
พีวงกลางมาสะพานวงกลาง
กูเอ๋ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าทิ้งศพทำไม
อย่าทิ้งศพอย่าทิ้งศพเพื่อนมันล้นมาแล้วมึงล้นไปดิมึงล้นไปดิ
ลงศพไปหน่อย
มึงล้นไปเพื่อนมึงล้นไป
ลงศพไปลงลงศพไปบนสะพานได้
แค่แค่
บนเขามันยิงฟรีบนเขามันยิงฟรี
ไม่เป็นไรเพื่อนตายกลางไฟ
ไม่ไม่มึงมึงมึงลงศพไปบนสะพานได้
ยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
คือว่าถือศพอย่าทิ้งศพอย่าทิ้งศพอย่าทิ้งศพ
อ๋อทำไรอยู่
เจ็ดเจ็ดเพื่อนตายอยู่ใต้สะพาน
ไม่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 ฟังกูฟังกูฟังกูมันจะออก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 นะเพื่อน
ปืนปืนรถหาจับหน่อยหาจับพวกออกหน่อยหาจับพวก
มาจับหน่อยปืนรถจับหน่อยปืนรถจับหน่อย
เฮ้ยซ้ำได้นะพี่ภูเขาเอาได้นะพี่ภูเขาเอาได้นะ
ตีนไว้เปลี่ยนปืน
ไม่มึงคาตีนไปแล้วมึงก็เปลี่ยนปืนทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เข้ากลางเลยเอาศพเดินได้เอาศพเดินเข้าวงแดงได้
ที่ภูเขาไอ้ตาย
เข้ามาไอ้ตรงสะพาน
เฮ้ยมึงจับไฟฟ้ามันหน่อยดิเนี่ยไฟฟ้าตรงปั๊มเนี่ย
สีแดงของเราเหรอมันหรือของเรายิมพีแดง
ของเราของเรา
เจ็ดเจ็ด
พี่มาถือศพ
ทำไมรีบใช้
เฮ้ย
ไฟแรกตำรวจตั้งสี่สิบสี่คน
พี่เบพี่เบมามาถือศพ
สามคู่พี่สาม
เฮ้ยมึงจับมันดิจับมันดิจับมันดิ
จับจับไฟฟ้าดิจับไฟฟ้า
เซ็ตรถเซ็ตรถพวกมึงไปกลับ
ไม่ที่ที่เหลือมึงเซ็นรถดิถ้าถ้ากลางไฟกลางไฟนี้แล้วเซ็นรถหน่อยเซ็นรถหน่อย
เหี้ยอยู่ไหนเหรอวะ
นิ่ม
ทำไมรีบใช้ อี เอ็ม พี แดงจังวะน้องมันเพิ่ง
นิ่มอ่ะ
พี่สาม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 คู่พี่สามคู่
ไม่เป็นไรพี่เล่นไปแล้วพี่ไม่เป็นไรชนะแล้วพี่
โอ้ไฟฟ้าคันนึง
พี่จับอยู่พี่จับอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
กองศพลงกันดิอย่ารวมกัน
อยู่หลังบ้านนะ
แย่งดีตรงนั้น
ควายฟันนี่นี่ฟันนี่ไอ้เป็ดไอ้ควายมึงฟ้องควายไว้ย่อไอ้ควายเจ็บตัวไอ้น้องไอ้ควายย่อไอ้ควายมึงฟ้องควายไว้ย่อเชี่ยไอ้ควายไอ้เยอะไอ้เหี้ยไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเตะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเตะหน้าหลังตีในเด็กเป็ดไอ้ควายเหี้ยเสี่ยวเจ้าน้องดาเฮ้ย
พี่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 จอนอยู่ไหนพี่จอนพี่จอน
ขอขอที่
พี่จอนอยู่ไหนพี่จอนอยู่ไหน
ศพลงมาด่าดิเฮียมาชุบอ
เอาศพหน่อย
คู่นี้คู่นี้
สามสามนะให้เวลาสามสาม
พี่จอนพี่จอนอยู่ไหน
เร็ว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 
พี่จอนอยู่ไหนพี่จอน พี่จอนอยู่ไหน
อะไรหัวอุ้มกันน้องน้องมึงอะไรเนี่ยน้องเฮ้ย
เออ
เออบอสเจลบอสไอเล็กจะอยู่ด้วยกันอะไรเนี่ย
พี่พี่จอนอยู่ไหนพี่จอน
เดี๋ยวเอาห่อไหมหน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยพี่เนเวอร์ให้พี่จอนอุ้มดิ
มานี่พี่เบหัวฟ้าพี่เบ
พี่จอนส
พี่พี่พี่เนเวอร์เอาไอพี่จอน
ไปด้วยดิมารับหนูหน่อย
ได้ได้แต่พี่ไปรับ
นักเลงพอเลยนะห่อเลยเกมเยอะไอ้โง่ไม่ต้อง
ห่อห่อ
เลยโหล
ห่อเลยช้าแล้ว
ห่อเลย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 
เสียใครวะ
เบบขึ้นมาเบบเบบเบบพี่วันพี่วันเบบเอาเอาศพนี้ไป
ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ไม่อุ้มสองอุ้มสอง
พาไปพาวหน่อย
อุ้มสองไปคนอื่นเลย
เดี๋ยวไหนเบบ
สามนะ
นี่อยู่อยู่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อยู่กับอยู่กับ
พี่วันพี่วัน
ตำรวจอยู่ใต้สะพาน
นี่พี่วัน
ไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยเลย
เฮ้ยใครมีห่อมาห่อให้เจียวก่อนพี่อยากเอ้ยพี่มีเนี่ยเห็นป่ะ
เจียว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 ทิ้งศพเจียว